ทำไมถึงถึงเข้ามาใช้ที่นี่ครับ
อ๋อ มันสะดวกสบายดีครับ มีครบทุกอย่างครับ บางที่มันปืนไม่ค่อยแรงอย่างเงี้ยโฟมไม่ค่อยมี
อืม
เครื่องดูดฝุ่นไม่ค่อยมีครับ
อ๋อก็คืออุปกรณ์ไม่ครบเหมือนเหมือนของทางนี้เนาะ
ใช่ครับ
สาขานี้
ใช่ครับ
ของที่อื่นเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเราไหมไฟสว่างแบบเราไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
<laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นเล็กมากๆด้วย
อ๋อจะเป็นช็อปเล็กๆไม่ได้กว้างเหมือนเราเพราะว่าอย่างของเราเนี่ยคือออกแบบก็คือประมาณ
ใช่ ใช่ครับ
สี่ถึงห้า เมตรเพื่อให้รถหนึ่งคันเนี่ยเข้ามาแบบไม่เกะกะกัน ประทับใจเต็มสิบ สิบคะแนนให้กี่คะแนนดี
เต็มสิบเลยครับพี่
โอ้โหขอบคุณมากไม่ใช่เจ้าของเนี่ยก็ยังดีใจนะ <laughs> โอเคงั้นขอไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณมากครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมสาขา Catcarwash เนินอุดมพัฒนาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยได้เห็นว่าความพร้อมของสาขานี้เป็นยังไงบ้างสำหรับพี่ๆน้องๆที่ยังไม่เคยเข้ามาลองใช้ก็อยากให้ลองเปิดใจเข้ามาใช้ดูเนาะอ่าอย่างที่พี่ที่ใช้งานอยู่เมื่อครู่ครับเขาแนะนำเขาอธิบายว่าโอเคช็อปนี้เป็นยังไงสำหรับใครที่เคยมาใช้ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันเพิ่มเติมได้นะมารีวิวได้เราจะพามาเห็นอย่างที่เราเห็นเนาะว่าอาทิตย์นี้เราพามาดูว่าช็อปนี้ความพร้อมเป็นยังไงการบริการของเราเป็นยังไงก็อย่างที่เห็นว่าพี่ที่มาใช้งานเนี่ยเขามีผลตอบรับค่อนข้างดีก็ขอบคุณขอบคุณมากมากจริงๆใครที่อยากจะคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เพิ่มเข้ามาเพิ่มเติมได้ครั้งต่อไปเราจะไปเจอกันที่ช็อปไหนก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ